การประชุมสภาท้องถิ่น พ.ศ. 2547 บริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร ชั้น5
ครับขอบคุณท่านเลขานุการสภาครับ
สนุนนะครับ ร่างข้อบัญญัติงบประมาณของปี 2567 นะครับ ซึ่ง ในนามของฝ่ายบริหารนั้นก็ต้องเรียนนะครับว่าเราเองก็พยายามที่จะกระจายในเรื่อง งบประมาณเพื่อไปดูแลแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนนะครับ แต่ก็เป็นที่ทราบดีถ้าท่านจะสังเกตได้นะครับว่าในร่างข้อบัญญัติปี 67 นั้น อาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะทำไม งบประมาณไม่สามารถไป ได้ครบในทั้ง 37 อปท.นะครับ ก็อย่างน้อยในปี 67 เนี่ยก็จะมีอปท. 7 แห่งที่ไม่ได้ประสานแผน นะครับมาที่อบจ.อย่างน้อย 7 แห่งนี้ก็ ไม่มีโครงการนะครับ ยกเว้นว่าบางแห่ง ไม่ได้ใช้การประสานแผน แต่ว่าไปใช้ช่องทางของการทำประชาคมนะครับ ก็อาจจะยังมีการเพิ่มแผนแล้วก็นำไปสู่ การ กำหนดไว้บรรจุไว้ในข้อบัญญัติงบประมาณนะครับ